สวัสดีค่ะ Tiger Mop นะคะ วันนี้มาแนะนำสินค้าเป็น แปรงปัดดูดฝุ่นรถยนต์ค่ะ ให้กับเต็นท์รถนะคะ ทีมงานกำลังเข้าไปแนะนำค่ะ นี่ เห็นไหมคะ แปรงปัดตัวนี้นะคะ ใช้แทนไม้ปัดขนไก่ สามารถปัดตามคอนโซลรถสีรถได้หมดเลยค่ะ หรือกระจกรถก็ปัดได้ แต่ว่าต้องเอาไปเก็บฝุ่นก่อนสัก สองสาม วันนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาเช็ดฝุ่นที่กระจกค่ะ ตัวนี้ใช้คู่กับน้ำมันนะคะ ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือน โดยที่ระหว่างการใช้ไม่ต้องฉีดน้ำมันซ้ำจนกว่าจะแกะซักเลยค่ะ ง่ายมากสะดวกสบายค่ะ ประหยัดเวลาทุ่นแรงด้วยนี่นะคะ แบบนี้นะคะ โดยเฉพาะเต็นท์รถนะคะ เหมาะที่จะใช้เพราะว่าต้องอยู่ติดริมถนนค่ะ นี่ไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายด้วยนะคะ อายุการใช้งานก็นานค่ะ ปีหนึ่งปีครึ่งกว่าจะพังหรือชำรุดค่ะตัวนี้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ